สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ค่ะ พี่เอ็มนะคะ
วันนี้มาพบคุณหมอตู่ทำอะไรบ้างคะ
วันนี้นัดลดขนาดหัวนมค่ะ
เป็นยังไงคะก่อนมาตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลย <laughs> แบบกลัวว่ามัน
ถือเป็นการผ่าตัดเล็กเนอะ
เป็นการผ่าตัดเลยค่ะ แป๊บเดียวเองน่าจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
แล้วพอผ่าจริงนี่เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ มีรู้สึกตอนที่คุณหมอฉีดยาชาแค่นั้นเลย แล้วตอนที่คุณหมอทำผ่าตัดแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่เจ็บ
น่ากลัวไหมคะ
แต่เรา ก็เกร็งแหละ เพราะเรากลัวไงเราคิดไปเองไง แต่จริงๆแล้วไม่เจ็บ แค่ฉีดยาชารู้สึกนิดนึง
นี่ก็คือผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นยังไงคะความรู้สึก
รู้สึกน่าจะโล่งและเบาและน่าจะเป็น step สุดท้ายแล้วเนาะการลดขนาดหัวนม ก็ รู้สึกดีค่ะ <laughs> เพราะว่าเมื่อเช้ารู้สึก กลัวเหมือนกันกลัวจะเจ็บ แต่ไม่เจ็บ
เพราะว่าบางคนเขาจะแบบมันไม่ได้วางยาสลบเนาะเหมือนตอนที่เราผ่าตัดใหญ่เขาก็จะกลัวว่าเขาจะเจ็บ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะมีกลัวเลยแหละ มีกลัวเลยแหละ แต่ว่าลองมาด้วยตัวเองนะไม่เจ็บเจ็บแค่รู้สึกตอนฉีดยาชานิดนึง จากหลังนั้นก็ไม่เจ็บเลย ค่ะ
มีอะไรอยากที่จะแนะนำไหมคะถึงคนที่อยากที่จะมาผ่าตัดตัดหน้าอกกับคุณหมอตู่
ค่ะ ก็ อยากให้ ลองถามตัวเองดีๆเนาะอย่างที่เอ็มเคยบอกไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ศึกษา ในตัวคุณหมอแต่ละท่าน แล้วก็ศึกษาเทคนิควิธีการผ่าตัดของคุณหมอแต่ละท่าน ว่ามีเทคนิควิธีการยังไงนะคะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เอ็ม แนะนำเพื่อนๆเลยว่าถ้าคนไหนมีความคิดที่อยากจะทำเนาะก็ ที่นี่เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แบบ เอ็มแนะนำเลยค่ะ ทั้ง ความเชี่ยวชาญแล้วความเชี่ยวชาญของคุณหมอแล้วก็ทีมงานนะคะ แล้วก็เป็นการผ่าตัดในโรงพยาบาลด้วย ก็ รู้สึก ปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจ เพราะว่าตัวเองก็ผ่านมา เกือบ step สุดท้ายแล้วก็ยังยืนยันเลยว่าไม่ความกลัวหรือว่ามีความกังวลนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจว่าเราปลอดภัย ส่วนผลการผ่าตัดของคุณหมอตู่นี่คือแบบก็คือออกมาเป็นที่น่าพอใจมากๆเลยค่ะ ก็ลอง มาสอบถามดูได้เนาะจากแอดมินก็ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจ ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ